เทื่อนี้แต่ไคกว่าเก่าอยู่
ครับ วันนี้เรามา แกะกล่องกันสั่นนะครับ หรือว่า gimbal นะครับผม Zhiyun Crane Plus นะครับ เรามาแกะกล่องรีวิวครับ นะเข้ามาดูใกล้ๆครับ เข้ามาดูใกล้ๆครับ วันนี้เรารีวิวที่ ทุ่งนาครับผม นะ เปิดกล่องดูกันครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ อ่าข้างในก็ จะประกอบไปด้วย <coughs> อันนี้ก็น่าจะเป็นคู่มือนะครับผม คู่มือ ส่วนอันนี้จะเป็นอ่า น่าจะเป็นสายคล้องคอนะครับผม อ่าที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือ เนี่ยครับตัว gimbal ครับ ตัว gimbal กันสั่นนะครับผม ตัว gimbal นะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมของ Zhiyun Crane Plus นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวกระบอกจับนะครับผม อ่าข้างใน ก็จะมีที่ชาร์จครับ มีที่ชาร์จให้ แล้วก็มีถ่าน ให้สองก้อนนะครับผม มีถ่านสองก้อน ปิดไว้ครับ ครับตัวนี้จะเป็น ที่ขาตั้งนะครับ ไว้ให้เราแบบ ตั้งเวลาที่เราจะใส่กล้องนะครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็นหัวยึดครับให้มาสองอันครับ หัวยึดกล้องครับ ส่วนอันนี้ครับจะเป็น ยู เอส บี ครับไว้ชาร์จแบตนะครับ แล้วก็จะมีอ่า ยู เอส บี ไว้เสียบกับกล้องแล้วก็เข้ากับ gimbal นะครับผม อันนี้เก็บไปครับ เก็บไป นี่ครับเป็นตัว gimbal นะครับ เดี๋ยวจะตั้งให้ดูนะครับผมว่าทำยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกครับ เราต้องชาร์จแบตไว้ก่อนนะครับผมไม่งั้นจะใช้งานไม่ได้นะครับ ดังนั้นเราก็เอาตัว อ่า เอาตัวที่ใส่แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับผม เข้าไป เข้าไปสองอันเลยครับ ให้หัวอยู่แบบนี้นะครับ ดันเข้าไปครับ แล้วก็หมุนใส่ครับผม นะครับนี่จะเป็นที่ ตั้งนะครับ อ่า เป็นที่ตั้งนะครับ จะตั้งให้ดูนะครับ เมื่อเราตั้งอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็จะเอาตัว gimbal เนี่ยครับเนี่ยให้หันเข้าหา ตัวเองอย่างนี้นะครับ เนี่ยให้หันอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เอากล้องมาใส่แล้วเราก็เอาหัวน็อตเนี่ย มาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เอากล้องเนี่ยมาเสียบใส่นะครับที่ผมไม่ได้ใส่ให้ดูเพราะว่ากล้องผมมีตัวเดียวนะครับผมอยู่ข้างหน้านี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูเลยครับไปดูรีวิวนะครับว่ามันใช้ดีหรือเปล่านะครับว่ามันจะกันสั่นได้ดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปชมภาพรีวิวกันนะครับผมไปเลยครับ